ไปคิดเบิ่งเด้อแต่ละคน เฮามีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี่เพื่อหยัง เรามีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี่เพื่ออะไร เนาะ แล้วก็แต่ละมื้อแต่ละมื้อนี่ เคยนึกถึงความตายอยู่บ่ ถ้านึกถึงความตาย แล้วสิย้านตายอยู่บ่ ระหว่างการย้านตายกับการย้านเกิดสิย้านอันใดมากกว่ากันเนาะ จั่งว่าตราบใดที่เฮาบ่ทันได้สิ้นอาสวะ เฮาก็ยังเกิดอยู่คือเก่าหั่นแหละ เฮ็ดจั่งใดก็แล้วแต่เกิดคือเก่า ก็บ่สิ้นอาสวะ แล้วสิอยู่เพื่อหยัง อยู่แต่ละมื้อแต่ละมื้อนี่ จั่งว่า เฮาคือบ่เร่ง เร่งหยัง เร่งพิจารณานี่แหละ เร่งพิจารณาถึงความตาย พิจารณาถึงความเกิด พิจารณาถึงความ ถ้าเฮาบ่สิ้นอาสวะ เฮาก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่หม่องเก่านี่บ่ จั่งว่าหลายๆคน จะพากันหลงบุญเมาบุญ หลงบุญเมาธรรม หลงธรรมเมาบารมีอีหยังหลาย ทำไปเพื่อหยัง ทำบุญ ทำไปเพื่อสิไปเกิดเป็นนั่นเป็นนี่บ่ ทำทาน รักษาศีล สวดมนต์ ภาวนาทั้งเบิดนี่แหละ เฮ็ดไปเพื่อสิไปเกิดใหม่บ่ เฮ็ดไปเพื่อหยัง ถามเจ้าของเด้ สิเอาไว้ถ้านิพพานชาติหน้าติ ทำในปัจจุบันอยู่เดี๋ยวนี้ สิไปหวังผลนิพพานชาติหน้าบ่ นั่นแหละ แม้นการทานก็สามารถดับทุกข์ได้แล้ว โดยบ่ต้องไปอธิษฐานและปรารถนาสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ให้มันเป็นไปของภายหน้า ให้มันเป็นกังวล ให้มันเร่าร้อน ให้มันมีความหวังเฮ็ดหยัง แม้นศีลก็ตั้งใจหันเข้ามา พิจารณาว่าตัวเองก็ยังปรารถนาความสุข ผู้อื่นก็ปรารถนาเช่นเดียวกัน บ่มีผู้ใดอยากให้ผู้ใดมาลักของไผดอก ศีลห้านั่นเอง ในเมื่อการรักษาศีลห้าก็คือการรักษาผู้อื่นนั่นแหละ เมื่อรักษาผู้อื่นได้แล้ว เจ้าของเองนั่นแหละเป็นผู้เบิกบานกว่า ปลอดภัยกว่า สงบเย็นกว่า นั่นน่ะ จั่งว่าทานเพื่อหยัง ศีลเพื่อหยัง ภาวนาเพื่อหยัง เพื่อสิเอาไป เป็นปัจจัยแห่งพระนิพพานในอนาคตกาลโน้นเทินบ่ นั่นแหละ มันเป็นจั่งซี้ คือบ่ดับเดี๋ยวนี้โลด ทานก็เป็นการดับทุกข์ ศีลถ้าเฮ็ดได้แล้วนั่นน่ะ ต้องอาศัยการปฏิบัติ หมายปฏิบัติทั้งทางกายทั้งวาจาแหละค่ะ อันออกจากใจด้วยความบริสุทธิ์นั่นเอง บ่คิดจักนิดจักหน่อยเลยในการที่ทำร้ายให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินทั้งคนและสัตว์ เกิดความสงบเย็นในจิตในใจของเจ้าของ และการกระทำก็บ่มีเลย ในกายในวาจานี่ นั่น เฮ็ดเอาเด้ศีลที่นี่ แต่เฮ็ดได้แล้วหมายเฮ็ดทั้งภายนอกภายในนั่นแหละ มันก็เกิดความสงบเย็นไปแล้วนะ ก็ดับทุกข์ไปแล้วเด้ในศีลนั่นก็ดี <coughs> บ่แม่นว่า ทางกายบ่เฮ็ด กูบ่ไปลักไผกูบ่ไปฆ่าไผกูบ่ไปเฮ็ดประพฤติผิดกามกับไผดอก บ่ไปขี้ตั๋วโกหกผู้ใดเสียชีวิตทรัพย์สินบ่กินเหล้าเมายา กับไผดอก แต่ว่าทางใจยังอิจฉาริษยาผู้นั้นผู้นี้ยังมีความผูกโกรธ ยังมีความอาฆาตยังมีความแค้นยังมีความบ่พอใจสาปแช่งให้เขาลึกๆในใจอยากให้เขาตายอยากให้เขาฉิบหายอยากให้ คือสิดีจังซั่นจังซี่บ่เนี่ย แท้ที่จริงแล้วพี่เด้มันอยู่ข้างใน ในความรู้สึกของเจ้าของเองที่ได้ศีลแท้ๆมันนั่นน่ะ ในความรู้สึกที่บ่อยากไปทำลายเบียดเบียนไผเลยทั้งคนและสัตว์ ไส้เดือนกิ้งกือมดปวกยุงปลา นี่แหละ นี่คือผู้บริสุทธิ์ทั้งเบิด จังที่เอิ้นว่าบริสุทธิ์ทั้งเบิด สำหรับพวกเฮามันบ่อาจสามารถเฮ็ดได้ทั้งเบิด เฮาก็เฮ็ดเอาเฉพาะบาดสินอนเอา มันจังให้มันบริสุทธิ์ในบาดสินอนก็ยังดี จังว่า แต่ ให้ถามเจ้าของนั่นแหละ ที่มีชีวิตอยู่ปัจจุบันณขณะนี้เนี่ยอยู่เพื่อหยัง เฮ็ดจังได๋ก็สร้างคำว่าตายนี่ตายแน่แม้นไม่อยากตายก็ต้องตาย พระอริยะเจ้าทั้งหลายเขาเจ้าหนึ่งไม่กลัวตายแต่กลัวเกิดเด้ ย้านเกิดเด้เขาเจ้าบ่ได้ย้านตายเด้ ว่าซั่นเขาเจ้าสิ สละตัวเอง ยอมเข้าไปลำบากเพื่อสิฝึกฝนตนเองเพื่อสิให้รู้เพื่อสิให้เห็นความรู้สึกนึกคิดของเจ้าของแล้วก็ ถ้ามันรู้มันเห็นแล้วมันก็ละไปในโต เกิดชาติหน้ามันรวยมันก็มาเป็นอันนี้แหละมาทุกข์ มาหยังมาเจ็บไข้ป่วยหิวร้อนหนาว มาพลัดพรากจากสิ่งที่ผูกพัน นะ เห็นว่าป่า ฝึกหัด ฝึกหัด คำว่าฝึกหัดนี่ น้อมความคิดทั้งหลายแหล่นี่เข้ามา เห็น กายของเจ้าของเองว่ามันเจ็บไข้ได้ป่วยมานี่ตลอดอยู่บ่ บ่มีผู้ใดอยากเจ็บปวดเด้เนาะแต่ว่ามันก็เจ็บปวดเนาะนั่นเรามีความ เจ็บไข้ได้ปวดเป็นธรรมดาแล้วก็เรามีความแก่เป็นธรรมดาอีก แล้วสุดท้ายแล้วก็มีความตายเป็นธรรมดาอีก นั่นแหละหันเข้ามาหาเจ้าของ ทำให้มากทำให้บ่อยเดี๋ยวมันก็ค่อยๆเห็นไปเอง นี่คือวิปัสสนาแล้ว พิจารณานั่นแหละวิปัสสนาก็เลยพิจารณาหาความจริง จริงหยังจริงในกายมันเป็นของตนอยู่บ่ถ้ามันเป็นของตนมันคือไข้ มันคือป่วยมันคือปวดแขวมันคือปวดหัว มันคือเฒ่า มันคือมีดบาดได้ เหยียบหนามเข้าไปก็เจ็บได้ มันคือเจ็บเนาะ จั่งซั้นมันเป็นของเจ้าของแท้อยู่บัดเนี่ย พิจารณาทางกายก็เลย พิจารณาออกจากกายแล้วมันก็ไหลไปสู่ความรู้สึกทางล่างนั่นแหละ ระหว่างความพอใจกับบ่พอใจ ที่เพิ่นว่าสุขกับทุกข์นั่นแหละ อันใดมันมีมากกว่ากัน มันก็ปนกันไปในหั่น ที่ไหนใดเฮาเข้าไปหลงยึดเอา ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปซื่อๆ ได้ สุขมันก็บ่มีจริงดอก ทุกข์มันก็บ่มีจริงคือกัน แต่ว่าเฮารู้บ่เท่าทันอารมณ์ อารมณ์มัน อารมณ์เฮาเองอะ ความพอใจนั่นเอง โมโหผู้นั้น เครียดผู้นี้ ผู้นี้เว้าบ่เข้าหู บ่เข้าหูมันคือฮู้จักซั่นเนาะ บ่ได้มีผู้ใดเว้าเข้าดังเด้ล่ะ เว้ามันต้องเข้าหูเด้ เว้าบ่เข้าหูกูว่า อันไปหั่นน่ะ พิจารณาเบิ่ง ปัจจุบัน ณ ขณะนี้ มีชีวิตอยู่ในตอนนี้ อยู่เพื่อหยัง อยู่เพื่อก็สิไปตายอยู่แหม แม่นบ่อยากตายมันก็ตายคือเก่า แม่นย้านตายก็ตายคือเก่าเนาะ เดี๋ยวนะ เฮาคือว่าน้อมเข้ามาหากายหาเวทนา หาร่างกายของเจ้าของว่ามันเป็นของจริงแท้อยู่บ่ หาความรู้สึกในความยินดีพอใจและบ่พอใจเบิ่งก็ดู มันเป็นความหลอกลวง มันเป็นความที่เฮาหลงเข้าไปยึดเอาอยู่บ่ อารมณ์ความรู้สึกต่างๆ นี่ ย้อนเข้ามาเบิ่ง บัดนี้สติมีจิตนั่นแหละบัดนี้ กายเวทนาจิต ความคิด คิดหาเหตุหาผลหยังต่างๆ นานา มาเปรียบมาเทียบ ขึ้นชื่อว่าเกิดเป็นหยังก็ตายเบิด ขึ้นว่าเกิดเป็นก็ทุกข์เบิด นั่น เทวดาก็ตาย พระอินทร์พระพรหมก็ตายเบิดนั่นแหละ นั่นแหละภาษาหยังกับเฮา เบิดอายุมัน มันก็ตาย แต่กลับมาเกิดใหม่อยู่ เวียนไปเวียนมาตามอกุศลกรรมทั้งหลาย ตามกุศลกรรมทั้งหลาย ที่พาเฮ็ดให้เฮาเกิด เวียนไปเวียนมาเนี่ย ฉะนั้น การทำทานทุกอย่าง ทานเพื่อว่าสิไปเอาไปใส่ในชาติหน้าบ่ สิไปกินผลบุญตอนไปเป็นผีเป็นเปรตบ่ หรือสิไปกินผลบุญตอนเป็นเทวดาบ่ คือว่าสัตว์มันตอนนี้โลด ดับมันตอนนี้โลดเนาะ ศีลก็เริ่มรักษาเอาที่ แม่นบ่ได้ก็ให้มันเป็นบางเวลา คือมันบ่อาจสามารถเต็มมื้อกลางเว็นได้ ก็เอาตอนกลางคืน เดี๋ยวก็ล่ะ กลางคืน ศีลนี่ต้องอาศัยการรักษาธรรมจริง แล้วก็ล่ะ บ่แม่นทำโดยการคิดนึกเอาดอก <coughs> ทุกคนลงมือทำโดยกาย โดยวาจา โดยใจ ทั้งสามอย่างนั่นแหละ ภาวนาเด้ นี่แหละ น้อมเข้ามา เบิ่งสภาวะความคิดฟุ้งซ่านปรุงแต่งแสวงหาในความอยากได้อยากดี อยากมีอยากเป็น เริ่มภาวนา ภาวะของความคิดเด้ คำว่าภาวนา เฮาสิเห็นภาวะของความคิดทั้งหลาย มโนนึกภาพไปไหลไปเรื่อยเปื่อย ภาวะคือสภาวะทั้งหลาย โดยธรรมชาติของมันเป็นแบบนั้นของมันเอง บัดนี้ ตัดสะออก เหลือแต่ภาวะ แล้วก็นะโมคือใจของเฮาคิดปรุงแต่งไปออก เอาศัพท์มาใส่กันแล้ว ใส่คำสมาส อันเลยแปลเทียบทับศัพท์ สภาวะความคิดทั้งหลายที่ฟุ้งซ่านปรุงแต่งไปต่างๆนานานี่ อันเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ความเกิด นั่นแหละ จึงเอิ้นว่าภาวนา แปลทับศัพท์ อันนี้ ให้มันได้ความหมายโลด บ่ได้แปลนำบาลีตามศัพท์มันดอก แปลทับศัพท์ บ่ซั้นมันบ่ได้ความหมาย บ่เข้าใจ นั่นแหละ ทาน ศีล ศีลนี่เน้นตอนที่ว่าเฮาบ่อาจสามารถเฮ็ดเต็มมื้อได้ แต่ขอทุกคนนั่นน่ะ ไปตั้งจิตเจตนาในการสมาทานด้วยตัวเอง ในขณะที่เบิดการงานทางใจ การงานทางกายแล้ว พยายามน้อมเข้ามาสู่ใจให้มันได้บัดนี้ การงานทางใจเบิดบ่เป็นดอก นอกจากพระอรหันต์จึงเบิด <laughs> พระอนาคาก็บ่ทันเบิด ยังมีอีกอยู่ นั่นแหละ สำหรับพวกเฮานี่บ่ต้องไปเทียบกับเขาเจ้าดอกเนาะ ย่างไปนำทางยังสูนให้อีนั่นบักนี่อยู่ เห็นบ่ล่ะ คือตาสินนี่ไปเห็นผู้นั้นผู้นี้ยังอยากเป็นผัวเขาอยู่ เนาะ อีปากใหญ่มึงเป็นอยู่บ่ มึงอยากไปเป็นเมียผู้นั้นผู้นี้อยู่บ่ แม่นบ่ <laughs> โอ้ย เปิดอยู่ผู้เก่า แต่ว่ากูอยากเอาผู้ใหม่ <laughs> โอ้ย แม่นบ่นา จะตั๋วเจ้าของแหม <laughs> เป็นจั่งซั้น นั่นแหละ ศีล ภาวนาก็คือการเบิ่งสภาพ สภาวะความคิดของเจ้าของที่มันมโนนึกภาพปรุงแต่งไปต่างๆนานา แล้วน้อมเข้ามาในคำพุทโธ ก็เลยว่าทรงอารมณ์เป็นกุศลเอาไว้ซะ นึกถึงคำดีๆ นึกถึงคำที่เป็นกุศลซะ พุทโธ พุทโธ พุทโธไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เฮาก็สิเห็นบ่ เห็นหยัง เห็นมันลอยออกจากพุทโธล่ะ จักว่าล่ะ <laughs> นั่นแหละเอิ้นว่าสภาพต่างๆนานาที่เฮาบ่เคยรู้จักเลยว่าเฮานี่ปรุงแต่งสารพัดไป ภาวนานี่จึงทำให้เกิดขึ้น เกิดเห็นความคิดทั้งหลายที่มันไหลไป มันไหลไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ เกิดเป็นอารมณ์ความรู้สึก เมื่อเกิดเป็นอารมณ์ความรู้สึกขึ้นมาได้แล้วก็เกิดกลายเป็นภพ นั่นแหละเป็นภพแหละ <coughs> เฮาไปสร้างไว้ก่อนเบิดเลย คนเฮามันไปหาเกิดก่อนตายเบิดนั่นแหละ แต่คนบ่เข้าใจเนาะ เกิดก่อนตาย คิดฮอดผู้นั้นก็เป็นห่วง ซังผู้นั้นกูก็อยากตีอยากฆ่ามึงฉิบหาย นั่นแหละภพเกิดจั่งซั้น เกิดแบบนั้นก็เกิดก่อนตาย ซักดึดๆเข้าในขณะนั้นก็ไปหาสิ่งนั้นแหละซะก่อน จักว่า เป็นจั่งซั้น จึงเอิ้นว่าความคิดทั้งหลายนี่ ฉะนั้นเฮาต้องดับหรือหยุดความคิดให้มันได้ อาศัยเครื่องหนึ่งเป็นเครื่องเกาะซะก่อน เกาะพุทโธไว้ ตามธรรมดา คนที่บ่รู้จักภาวนา มันก็เกาะสิ่งอื่นอยู่แล้ว แต่ว่าบ่รู้สึกโตเนาะ หาผู้อื่นได้เป็นผู้อยู่นำ บ่ได้อยู่กับเจ้าของเด้ บ่รู้จักฮอดว่าเจ้าของบ่มีวิญญาณ จักว่า พู้นเอาความรู้สึกไปไว้กับหมูกับหมา ยายหอมก็เอาความรู้สึกไปไว้กับแมว ไว้กับหมา ไว้กับหมัด มีโอกาสมากๆ จักบ่ล่ะ ในสิ่งเหล่านั้นน่ะ บัดนี้คนอื่นๆ เด้ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็เอาความรู้สึกนั่นไปเป็นห่วงงัวห่วงควายเนาะ ยายลม ไปเกิดเป็นเหาควายก็มีเด้ เป็นเห็บหมู่นั้น <laughs> เอา เว้าอีหลีเด้นี่ สิบอกให้ แต่มันมีความรู้สึกเป็นห่วงนั่นห่วงนี่ <coughs> ห่วงคน ห่วงไก่ ห่วงเป็ด ห่วงปลา คือพวกหาปลานี่ แต่ละมื้อเขาสิคิดหาแหล่งหาปลาเด้ พวกหาปลาไล่มอง คิดว่ามื้อนี้สิไปไล่ห้วยนั่นห้วยนี่เด้นี่ มันสิมีมโนภาพที่มันเคยเห็นไว้แล้วนั่นแหละ นึกไป โอ้ ไปห้วยนั่น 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 นี่คือมันไปอยู่กับสิ่งอื่นเบิดหลัง ความรู้สึกนั่น เห็นบ่ วิญญาณมันไปหาอยู่หม่องหั้น ความรู้สึกต่างๆ ไปอยู่ในห้วยนั่นแหละ ผู้คิดฮอดแมวฮอดหมา พวกเด็ดหมัด เด็ดเห็บหมาหมู่นี้ คือยายหอมจั่งซี้ก็เอาความรู้สึกไปอยู่นำหมานั่นแหละ เป็นจั่งซั้น นั่นแหละภพมันเกิดขึ้นแบบนั้น แต่ว่าคนบ่ได้ฮู้เมื่อตัวดอก ว่าเจ้าของเอาความรู้สึกนึกคิดทั้งหมดไปไว้กับสิ่งอื่นเบิด ไปยึดไปอยู่กับผู้อื่นเบิด <coughs> พวกอันผัวเมียหนีจากกันหังคักแล้ว เมียก็อยู่นำผัว ผัวก็อยู่นำเมีย แต่ว่าซุมื้อนี้จักมันสิเป็นจั่งซั้นบ่บุเนาะ เมียก็อยู่นำผัวผู้อื่น ผัวก็อยู่นำเมียผู้อื่น ได้ไปจั่งซั้นแหละ แม่นว่าตาสินเจ้าเป็นอยู่บ่ ตาสินลาวบ่เป็นดอก ตาสินไปเมืองนอก ลาวคิดฮอดเมียลาว ลาวไห้พุ้นแหล้ว ธรรมดาบ่ บ่เป็นตาปะเด้ เนาะ ฮิปโปมาบ่นี่ เห็นบ่มาบ่ ติ ละวันตายแล้ว บ่ซั่นฟ้าวเมือไปเมียนเฮือนไว้ หาโลงใหญ่ๆ อ้วนๆ <laughs> นั่นแหละ ถามเจ้าของเบิ่งเด้อ เฮานี่มีชีวิตปัจจุบันนี่อยู่เพื่อหยัง เฮาระลึกนึกเข้ามานี่ เฮาหนีบ่พ้นตายเด้เนาะ แต่ว่าเฮาสิพ้นจากการเกิดได้วิธีใดนี่นะ สมควรแล้วบ่ เฮาสิไปคิดนึกหาผู้นั้นผู้นี้เนาะ เฮาคือบ่คิดนึกแต่อยู่ในคำว่าพุทโธนี่ ความสงบสิ เวลามันสิเกิด มันเลอะ มันนั่งลอยไปดอก มันสิเผลอไปเองดอกนา ฉะนั้นเฮ็ดไปเรื่อยๆ จะคิดเอาแต่ผลมัน คือคนจะขึ้นต้นไม้ทางปลายนั่นแหละ มันจะขึ้นไปได้จั่งใดต้นไม้ทางปลายเนาะ ว่าเกิดแม่งอีกดอก ท่านกูสูนคักเลย กูบ่เกิดนำมึงอีกดอก บ่จะเกิดทางใดเกิดแล้ว อันบ่จะเกิดแบบนั้นเนาะ <laughs> เพราะว่ามันสูน มันได้ดังใจเด้ซั่น สั่งผู้เครียดผัวกินเหล้า <laughs> โอ้ย พวกเป็นสัตว์ใดกูก็บ่เกิด กูตายกูบ่มาเกิดนำมึงอีกแล้ววะ อันนั้นแหละหังเกิดคัก จังซั่นล่ะ จังซั่น <coughs> เอา พอเมือ
สาธุ